เออมันไสโค้งดอีิโดตีต่ำๆดีโดตีแค่นี้พอหัวทางข้างนี่หัวทางข้างหัวทางข้างไม่ได้เรื่อไหมไอ้เต๊ามึงโยนมาด้านข้างนี่มึงเอียงข้างมึงเอียงไปหน้าได้เปลือกเอียงข้างไอ้เต๊าเอียงข้างเงี้มึงเอียงข้างเงี้เออนั่นแหละแล้วตีไปโยนนิดเดียวพอแล้วก็ตีเลย

าอีกโลูกหนึ่งเอันเล่ันเล่แล้วเลยโล่งจะตายจตายเนาะเด้อนีงเดอยอะมืดอยอะได้ไหมมืดเลยนายใหญ่ละมืดใหญ่ตบย่าจเบยังคุณเนี่ยเอาเลยมืดได้หายไหมไ้ยหายหายเอไอกชัดบอลอยล่อยเอเดินมาอย่างที่เด